นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังใหญ่ใจกลางเมืองนนทบุรี หลังพบเป็นที่ซุกซ่อนเก็บสิ่งของผิดกฎหมายจำนวนมาก โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าล็อตใหญ่ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ยกเลิกการแถลงข่าวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อเดินทางด่วนไปยังโกดังแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี หลังได้รับรายงานว่าโกดังดังกล่าว มีการซุกซ่อนสิ่งผิดกฎหมาย และอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองเพียงแค่ เก้าร้อย เมตร จากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว โดยพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม จากกองบัญชาการตำรวจนครบาล ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้เข้าตรวจค้นพื้นที่ทั้งหมด สิบ แห่ง และที่โกดังแห่งนี้เป็นแหล่งเก็บและขายบุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาระดับพรีเมียม โดยเจ้าหน้าที่ยึดของกลางทั้งหมดรวมกว่า สองแสนหกหมื่น ชิ้น
ภาพรวมของตลเราได้ประมาณแปดแสนชิ้นแล้วครับ
อืม
แต่มูลค่าเนี่ยประมาณสองร้อยล้านแต่อันนี้มูลค่าเยอะหน่อยครับเราจะเห็นว่าของค่อนข้างจะเป็นเป็นของพรีเมียมหน่อยนะครับก็ราคาค่อนข้างสูงนี่ตีคร่าวๆคือชิ้นละห้าร้อยนะครับผมยังคูณคร่าวๆได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับก็กลับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีเบื้องต้นครับ
ค่ะ ก็จริงต้องขอชื่นชมทางตำรวจนะคะที่ที่ประสานงานกันอย่างอย่างดีแล้วก็จับได้ล็อตใหญ่มากๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่รัฐบาลเป็นกังวลเนี่ยคือเรื่องของสารเสพติดที่จะมากไปกว่านี้ที่ว่าเวลาเขาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำเหล่านี้ไปผสมกับพวกยาเคยาอะไรต่างๆที่ที่มีในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งหลายเคสที่เคยเกิดขึ้นก็อันตรายถึงชีวิตมาแล้วนะคะแล้วก็จริงๆพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นเป็น lifelong addiction นะคะคือจะเป็นสารเสพติดที่ติดแล้วก็ติดยาวไปทั้งชีวิตมันก็เป็นการเลิกที่ค่อนข้างยากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นผลงานที่ที่น่า น่าน่าน่าชมเชยอย่างมากนะคะ
นครบาล พี่นุกสินมี